กราบเรียนท่านประธาน ทั้งสองท่านด้วยความเคารพอย่างสูงครับ สามนาทีครับ เดินเรือยังต้องอาศัยเข็มทิศ เดินเกมชีวิต ไม่คิดได้อย่างไร วันนี้จังโก้ท่านดลสอนเสร็จขอบคุณผู้เปิดโอกาส สัสดีสุรพลศรีละมน ขอบคุณโค้ชและผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ท่าน founder Crown Blue Diamond ชุติการเก่งเดชขอบคุณท่าน upline sideline downline ทุกระดับชั้นทั่วทั้งประเทศครับครับผมมาจากวรธนีครับ อดีต เป็นครูบาอาจารย์เคยสอนหนังสือ หลงไหลคลั่งไคล้ เรื่องของเครือข่ายสุดๆชอบเครือข่ายเป็นชีวิตจิตใจ จึงตัดสินใจค้นหาและค้นหาอยู่ในวังวนของเครือข่ายร่วม ยี่สิบหก ปี วันนี้ที่ตัดสินใจมาอยู่ที่ยูมีพลัสด้วยเหตุผลหนึ่งผมเลือก เลือกที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ครอบครัวยังลำบาก เพื่อนพ้องน้องพี่ยังลำบากผมต้องเลือกเครื่องมือที่ดีที่สุด ยูมีพลัสเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ผมได้ ตรวจเช็คในเรื่องขององค์ประกอบเริ่มตั้งแต่วิสัยทัศน์ของท่านผู้นำ ทั้งสองท่าน เริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการศึกษาเรื่องของสถิติความสำเร็จวันนี้พวกเราสบายใจที่ผมเลือกที่นี่เพราะเรามีผู้นำที่เก่งผู้นำที่มีประสบการณ์ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และที่สำคัญผู้นำที่มีคำพูดและการกระทำที่กินได้ครับ เรื่องที่สองเมื่อเลือกแล้วเราต้องเลือกที่จะประสบความสำเร็จ ทุกท่านครับชีวิตไม่ใช่สิ่งที่จะลองถูกและลองผิดได้อีกต่อไป วันนี้เลือกที่จะประสบความสำเร็จโดยตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จ เราไม่สนใจวางข้างแคะเราไม่สนใจแวะข้างทางเดินให้ตรงโดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนจึงตัดสินใจหาวิธีการทำอย่างไรก็ได้ที่จะประสบความสำเร็จขึ้นสู่ตำแหน่งไดมอนด์ ครับ แล้วก็ต่อมาเราต้องกล้าที่จะแลก ไม่มีสิ่งใดที่ได้มาโดยไม่มีการแลก แลกต่อความยากลำบากแลกต่อความเหน็ดเหนื่อยแลกต่อสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามแลกต่ออารมณ์และความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจ นี่ก็คือเป็นลักษณะธรรมชาติแต่วันนี้เมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจนการแลกของเราก็คุ้มค่า แล้วสุดท้ายนะครับผมเลือกที่จะลุย ลุยโดยการออกทำงานพื้นฐานให้มากที่สุด ลุยโดยการออกไปทำการส่งต่อ โอกาสให้กับผู้คนให้ได้มากที่สุด ผมเคยถูกแนะนำและเคยถูกสอนมาว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นทุกสิ่งที่มีเสน่ห์เรื่องที่หนึ่งมีความเสี่ยงต่ำเรื่องที่สองนะครับพวกเราเองไม่ต้องไปคิดเยอะเป็นธุรกิจที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทและผู้นำระดับสูงทำไว้แล้วเราทำในส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลัง เพราะฉะนั้นวันนี้การที่พวกเรา ออกไปลุย เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้มันกระทบต่อผู้คนให้ได้มากที่สุด ธุรกิจตรงนี้จะสำเร็จไปไม่ได้ถ้าเรา อยู่เพียงน้อยนิดหรือกลุ่มเล็กๆเราต้องทำให้กระทบกับผู้คนได้มากที่สุดคนที่เราออกไปพบมีอยู่สามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเยอะที่สุดนั่นก็คือกลุ่มของผู้ใช้หรือผู้บริโภควางน้ำหนักให้เป็นคัดสรรให้ได้ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ต้องการมองหาโอกาสและกำลังอยากได้โอกาสธุรกิจวันนี้เรามีหน้าที่ไปสื่อสารให้เขารู้และเข้าใจแล้วเขาจะเชิญเขาเข้ามาร่วม ธุรกิจกับพวกเราและกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ตัดสินใจประสบความสำเร็จเป็นผู้นำในระดับสูง แต่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดก็แล้วแต่บทบาทและหน้าที่ของพวกเรานั่นก็คือรับผิดชอบความสำเร็จให้กับเขาผมเองนะครับเชื่อมั่นและมั่นใจในเรือลำใหญ่ลำนี้ภายใต้การนำของท่านผู้นำ ที่มีประสบการณ์ในระดับสูงและมีความมั่นใจว่าเกียรติประวัติของบริษัท ทำให้เรามีความมั่นใจว่าเราสามารถที่จะสร้างความสำเร็จ ไปต่อได้อย่างแน่นอน วันนี้ขอเรียนเชิญทุกคนทุกท่านมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์อันสำคัญให้กับตัวเราเองท่านเคยสำเร็จในชีวิตมาเยอะแยะมากมายวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตสามารถขึ้นสู่ตำแหน่ง Diamond and Up จนถึง ซี บี ดี ครั้งหนึ่งในชีวิตขอให้ท่านนะครับสร้างเกียรติประวัติมีผลลัพธ์ที่ไหลเข้าสู่บัญชีของพวกเรามากกว่า ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาทครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะประกาศให้โลกรู้ว่าเมื่อเขาสำเร็จได้เราก็สำเร็จได้แน่นอนเป้าหมายของผม ซี บี ดี อย่างแน่นอนสวัสดีครับ
ว้าว ขอเสียงปรบมือให้กับ